ครับตอนนี้อยู่ที่กูฏาคาร ป่ามหาวัน นะครับ อันเป็น วัดที่กษัตริย์ลิจฉวีได้สร้างถวาย พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระสงฆ์ นะครับ เป็นสถานที่พระพุทธองค์ทรงจำพรรษาในพรรษาที่5นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ ที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้บวชพระภิกษุณีรูปแรกก็คือพระนางมหาประชาบดีโคตมี เถรี เบื้องหน้านั้นก็เป็น นะครับเสาหินของพระเจ้าอโศกนะครับทั้งบนเป็นหัวสิงห์ ที่ว่าที่นี่เป็น เสาหินของพระเจ้าอโศกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็เป็น นะครับเจดีย์อันเป็น สถานที่เก็บรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช